Happy Birthday นะคะ I am
ขอแสดงความยินดีนะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบวันเกิด I AM Consulting นะครับ
Happy Birthday กับ I am ด้วยนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา I am จะมาขนาดนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้ support ที่ดี ไม่ได้รับการเอ็นดูความไว้ใจจากลูกค้านะคะ จริงๆ ทุกอย่างที่เราทำได้ ทั้งในความสำเร็จ ทั้งในความผิดพลาด และการแก้ไข ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสกับ I am ในการที่ทำงานทั้งหมด เรายังมี partner ที่คอยสนับสนุนงานของเรา และที่สำคัญก็คือลูกค้านั่นแหละ คนของลูกค้าทั้งหมดที่ช่วยทำให้งานและก็โครงการต่างๆ ที่เราได้ทำเนี่ยได้ลุล่วงไป ก็ในที่นี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อยากจะขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจให้ I am ได้ดูแลระบบของทุกท่านมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจว่า I am จะ deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านค่ะ ตรงกับ motto ที่เรายึดมั่นถือมั่นมาตลอดทางนะคะว่า WhenIAMPromisesIAMDelivers ขอบคุณค่ะ
ผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยพี่ว่าเราน่าจะมีลูกค้าเป็นพันรายได้แล้ว percentage หลายๆรายก็น่าจะเป็นลูกค้าที่ซื้อซ้ำใช้ซ้ำนะครับโดยสถิติพี่เห็นว่าเราจะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าเดิมอยู่ตลอดเวลานะครับแปลว่าเขามีความเชื่อใจอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางลูกค้านะครับโดยการส่วนตัวด้วยนะครับตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับเชื่อในตัวของผมนะครับเชื่อในตัวของพี่หมูแดงแต่ตอนแรกๆทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นการเชื่อถือในเรื่องของ I am แล้วนะครับนี้ก็ขอบคุณทางลูกค้าด้วยนะครับยังไงก็อยู่กับเราไปนานๆนะครับ
ในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าและก็ partner ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมากับ I AM Consulting นะครับตลอดทั้ง ยี่สิบ ปีนะครับเราสัญญาว่าเราจะเดินเคียงข้างท่านนะครับเพื่อสร้างอนาคตอันน่าตื่นเต้นไปด้วยกันนะครับ CreateOurExcitingFuture.